สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับรถสวยเบอร์2ราชพฤกษ์พีคาร์นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับจอมนะครับวันนี้นะครับหากใครก็ตามที่กำลังตามหารถนะครับไปใช้งานเนาะขนของนะวันนี้นะครับผมมีรถกระบะเนาะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนั่นก็คือ MITSUBISHI TRITON All New นะครับ Mega Cab 2.4 GT Plus เนาะปี 2020 คันนี้ของเราลักษณะหน้าตานะครับดูโฉบเฉี่ยวมากคันนี้หน้าใหม่นะครับกระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลย ออปชั่นของเขามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาจะตัวไฟหน้ากันนะครับไฟหน้าของเขาน่าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เนาะมาพร้อมกับไฟ daytime นะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลย มีคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับสวยๆแบบนี้เลย คันนี้หน้าใหม่นะของตัวไททันเขาหน้าใหม่สวยงามมากนะครับคันนี้ดูโฉบเฉี่ยวมาก นี่ตาสัญลักษณ์โลโก้แบบนี้ สวยๆคันนี้สวยมาก ถัดมาล้อแม็กของเขานะครับอันนี้เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งเนาะทุกคนอันนี้เปลี่ยนมาเป็นล้อแม็กแต่งซิ่งนะครับนี่เป็นตัวขนาด 18 นิ้วเนาะล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับมาพร้อมกับตัวยางนะครับนี่ยางก็ยางซิ่งเหมือนกันขนาดยางก็คือ 255/55 นะครับอันนี้นี่ยางซิ่งนะครับตัวนี้แต่งซิ่งหมดเลยโอเคถัดมาจากตัวกระจกพับข้างนะจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้าเนาะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เนาะ สวยๆเลยนะครับคันนี้ นี่มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะครับเขียนว่า All New Triton เนาะ สวยแบบนี้เลยส่วนของตัวหน้าจับประตูเนาะจะเป็นหน้าจับประตูแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกับเบ้ากันรอยนะครับแบบนี้เลยโครเมียมเหมือนกันนี่แล้วก็รถคันนี้ครับก็มีออปชั่นพิเศษเนาะของเขานะครับก็คือเอาแค่กุญแจเนี่ยเก็บไว้ในกระเป๋าเนาะเรามีระบบ Smart Keyless Entry ให้นะครับเพียงแค่เรากดปุ่มเนาะก็สามารถปลดล็อกได้เลยนะครับประมาณนี้นะ โอเคทีนี้เรามาดูส่วนของด้านท้ายกันการตกแต่งของด้านท้ายนะครับของเจ้า All New เนาะคันนี้นะคือสติกเกอร์ Triton Plus มาให้ในส่วนของตัวไฟเบรกนะครับจะเป็นไฟเบรกแบบ LED เนาะ เนี่ยสถานะหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่มีไฟเบรกด้วย3มาให้เหมือนกันสวยๆเลยคันนี้ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออปชันภายในตัวรถของเจ้าไททันคันนี้ด้วยนะครับว่าจะมีออปชันอะไรลูกเล่นอะไรน่าสนใจขนาดไหนเนาะกระบะเนี่ยจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถนะครับของเจ้า MITSUBISHI TRITON 2.4 นะครับ All New เนาะ GT Plus ปี 2020 คันนี้ของเรากันแล้วนะครับ ภายในนะครับดีไซน์ตกแต่งด้วยสีดำเนาะทุกคนสีดำดูน่าใช้งานนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวเหมือนกันคันนี้ มาออปชั่นของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากตัว เขาเรียกว่าปุ่มสตาร์ทรถแล้วกันแต่ตอนนี้ผมหาที่ขยับเบาะไม่ได้ ทุกคนมันขยับเบาะไงอ่ะ อ๋อเจอแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ตัวขยับเบาะโอเคออปชั่นของเขานะครับ นี่รถคันนี้นะครับมีปุ่ม push start มาให้นะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มน้องก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เสียงเครื่องยนต์ของเขาเนาะนี่ประมาณนี้นะครับ นี่เสียงน่าใช้งานเลยนะทุกคนดูดุมากคันนี้ ออปชั่นของเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวระบบปรับอากาศกันระบบปรับอากาศของเขาจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติเนาะมาพร้อมกับจอแสดงผลดิจิตอลนะครับ แบบนี้เลยก็ปรับได้นะครับ ตามใจชอบเนาะร้อนเย็น นี่ อุณหภูมินะครับออโต้ได้เหมือนกันอันนี้ ในส่วนของตัวหน้าจอฟังก์ชันนะครับ วิทยุของเขาเนาะจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ นี่ ซึ่งก็รองรับนะครับไม่ตั้งแต่ AM FM นะครับ CD DVD USB นะครับบลูทูธสามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่เห็นไหมหน้าจอเปิดปิดได้เนาะนี่เชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันในส่วนของตัวพวงมาลัยถัดมาพวงมาลัย ของเขาเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เนาะจับกระชับมือมากคันนี้ มีอะไรบ้างมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงให้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลย แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับจากตรงพวงมาลัยวางสายรับสายมี แล้วก็ส่วนของมีระบบ Cruise Control มาให้ด้วยเนาะคันนี้ มีระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control มาให้นะครับ นี่เราก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งอะไรเนาะก็เปิด Cruise Control ไว้มันก็วิ่งตามรถคันข้างหน้าเนาะไม่ต้องเหยียบอะไรเลย ถ้าเกิดเรายกเลิกแค่เหยียบเบรกทีหนึ่งเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ เอารถคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่เพียง 30,188 กิโลถือว่าน้อยมากเลยเนาะคันนี้เป็นไมล์ที่น้อยมากเลยเนาะคันนี้ มีระบบการเลื่อนถลายมาให้นะครับ ถัดมา ในส่วนของตัวเกียร์ละกันเกียร์ของเขาเขาจะเป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะทุกคน มีโหมด sequential shift มาให้นะครับนี่บวกลบได้เหมือนกันนะครับจาก ตัวเกียร์เลย เห็นไหมก็บวกลบได้ ประมาณนี้เนาะ ตกมาได้ ประมาณนี้ อันนี้คือจุดเด่นเลยของเจ้าไททันอันนี้ All New คันนี้เนาะ มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังเนาะเป็น360 องศาเนาะทุกคนนี่ประมาณนี้เนาะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะจอดด้วยเนาะนี่ประมาณนี้นะครับ ร้องเตือนอะไรติ๊ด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 มีตลอดเนาะ ประมาณนี้นะครับ ถัดมาทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ เขาเรียกว่าในส่วนของตัว cab ของเขาแล้วกันว่าจะนั่งสบายขนาดไหนเนาะถ้าเกิดเรานั่งเนี่ยจะแคบหรือว่ามันจะยังไงเนาะนั่งได้สบายขนาดไหนตามมาดูกันเลยครับไป โอเคทุกคนอันนี้คือในส่วนของด้านท้ายเนาะของตัวแคปของตัวไททันคันนี้นะครับ ผมลืมรีวิวไปตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะนะครับหนังนะโดนด้วยด้านสีเทาเนาะสวยๆแบบนี้เลยเบาะหนังนะครับ ในส่วนของตัวแคปเขานะครับอันนี้ก็เป็นเบาะแคปของเขาเนาะนี่อุปกรณ์อะไรมีให้นะครับพวกถุงเครื่องมือมีให้อยู่ครบนะครับ นี่นั่งสบายไหมเดี๋ยวผมนั่งให้ดูกัน นี่ ก็ปกติเนาะของตัวแคปเนาะก็ไม่ได้ กว้างมากแล้วก็ไม่ได้แคบมากเนาะก็นั่งได้นะครับตามปกติสำหรับคนตัวใหญ่ๆขึ้นมาก็อาจจะนั่งไม่ได้ให้นั่งข้างหน้าเอาอะไรอย่างนี้แทนเนาะ ลูกเล็กของตัวแคปข้างหลังเนาะก็ยังมีที่เสียบ USB มาให้นะครับสามารถชาร์จแบตได้จากตัวข้างหลังเลย ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากเพิ่มเติมมากตัวแคปประมาณนี้เป็นรถเอาไว้ใช้ขนของมากกว่าเนาะตัวแคปอย่างนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของกระบะท้ายแล้วกันว่าจะกว้างขนาดไหนเนาะสบายขนาดไหนสามารถใส่สัมภาระได้มากน้อยขนาดไหนเนาะตามมาดูกันเลยครับ โอเคทุกคนอันนี้คือในส่วนด้านท้ายเนาะของตัวแคปคันนี้นะTriton All New Cab นะครับนี่ในส่วนของด้านท้ายเนาะกว้างพอสมควรนะครับสามารถใส่สัมภาระได้เยอะมากเลยเนาะ นี่ ขึ้นไปยืนดูเห็นไหมกว้างมากนะทุกคน เห็นไหม มีอะไรอย่างนี้นั่งได้สะดวกสบายนะครับอย่างนี้ เนี่ยมีไอตัวเขาเรียกว่าที่ใส่ล็อกอะไรพวกนี้ มีให้อยู่ครบนะครับ อันนี้ใครจะใส่พวกแคลิบอยอะไรอย่างนี้ก็ได้ใส่ได้นะทุกคนกว้างมากอันนี้ มาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องแล้วกันนะครับไปดูห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะตามมาดูเลยครับ อันนี้คือลักษณะหน้าตาห้องเครื่องของเจ้า MITSUBISHI TRITON นะครับ All New นะครับ Mega Cab GT Plus ปี 2020 คันนี้ของเราเนาะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ DID เนาะของ Mitsubishi เขาเนาะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีคันนี้รองรับเชื้อเพลิงดีเซล ประมาณนี้หน้าตานะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับถ้าเราก็รับประกันได้เลยว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำเนาะทุกคนรูกลมทุกรูนะครับ ดูได้นะครับ ตัวน็อตไม่มีการแกะการถอดใดๆทั้งสิ้นเนาะ นี่สวยๆเลยนะครับคันนี้ น่าใช้งานมากนะครับสำหรับใครเนาะเกษตรกรนะครับหรือว่าก่อสร้างนะทุกคนเอาไปใช้ใส่ขนของใส่แบกสัมภาระอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับซื้อไปคันนี้คุ้มมากโอเค ทุกคนสำหรับราคาเนาะรถคันนี้นะครับMitsubishi TRITON All New Mega Cab 2.4 GT Plus ปี 2020 คันนี้ของเรานะครับ 67,000 บาทครับ เป็นราคาที่เหมาะมากเลยเนาะทุกคนสำหรับ All New Mega Cab คันนี้นะครับถือว่าคุ้มเนาะและโปรโมชั่นของเรานะครับ ตอนนี้เนาะเป็นโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับผ่อน0%นานถึง 6 เดือน หนึ่งแล้วเนาะแล้วก็มีบริการนะครับจะส่งรถถึงหน้าบ้านของคุณ หรือเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านของคุณเลยนะครับ นี่ดูวิดีโอนี้ก็สามารถเซ็นไฟแนนซ์ได้เลย ใครชอบโทรมาได้นะครับ แล้วก็มี อะไรอีกอะอบโอโซนฆ่าเชื้อให้ก็มีนะครับ มีประกันเครื่องเกียร์2 ปี20,000 โลเราก็มีให้เนาะทุกคน อยากเลือกโปรโมชั่นไหนทักมาได้โทรสอบถามมาได้นะครับราคาโปรโมชั่นอะไรมีให้อยู่ครบเลย โอเคสำหรับใครที่สนใจเจ้า MITSUBISHI TRITON ALL NEW MEGA CAB 2.4 GT Plus คันนี้ของเราเนาะปี 2020 คันนี้ของเรา สนใจสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลย หรือใครนะครับที่ชอบผมนะในการรีวิวของผมเนาะสนใจอยากติดต่อผมเลยตรงก็เบอร์นี้อีกดี โอเค ทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นรถรุ่นอื่นสนใจอยากให้รีวิวรถคันไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้าเนาะผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่กับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์สวัสดีครับ